สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ เอฟ ซี เนาะที่มาเป็นกำลังใจให้กับช่อง Pa Duern Channel นะคะ ที่มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู้ผู้สุคนพี่น้องจ๋าที่มา รับชมช่อง Pa Duern Channel นะคะ ขอพี่น้องป้องปายสู้ผู้สุคนอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงกันสู้ผู้สุคนนะคะ เป็นหวัดนะคะ เนี่ยเป็นหวัดอย่างมากเลย เป็นมาเป็นอาทิตย์แล้วเสียงก็เลยดูแปลกๆเนาะนะคะ คนเรานะคะ ถ้าทำอะไรไม่ดีสักวันหนึ่งเนี่ย ก็จะต้องมีคนเห็นถึงแม้ว่าวันนั้นน่ะ วันเวลา ที่ทำน่ะจะหยิ่งผยองอยู่ได้ แต่วันใดวันหนึ่งมาน่ะ เราก็จะรื่นรมโดยไม่เป็นท่า และก็เสียรู้ให้เขาโดยที่ ตัวเองกระทำเองด้วยแหละนะคะ นี่แหละเขาว่าเนาะนะคะ ที่เราได้ยินข่าวกันไป กำลังโด่งดังเลยช่วงนี้ในประเทศไทยเราก็คือฝรั่งไป เตะหลังคุณหมอสาวคุณหมอทานดาวของเรานะคะ โอ้โหนะคะ คุณหมอเราก็น่ารักมากๆเลยหน้าตาหมดจดจิ้มริมนะคะ เธอยังเป็นสาวน้อยอยู่เลย แล้วก็ฝรั่งตัวเบิ่มนะคะ ที่ไปเตะหลังเธอนั่นน่ะ แล้วคิดดูซิว่าจะเจ็บแค่ไหนเนาะ ก็แค่เธอไปนั่ง เล่นริมหาดไปนั่งคอยชมพระจันทร์ขึ้น มันผิดตรงไหนเหรอคะ แล้วอีกอย่างน่ะ บันไดน่ะ คุณมานั่งตรงนั้นทุกวันเหรอ คุณถึงจะมาให้คนอื่นเขานั่งตรงนั้นไม่ได้นะคะ แล้วคุณน่ะสร้างบันไดอ่ะในที่ของใครเขาล่ะนะคะ แล้วถามตัวเองดูบ้างไหม แล้วแค่คุณหมอกับเพื่อนไปนั่งเท่านั้นน่ะ คุณสะกิดแรงไปไหมอ่ะ คุณใช้ส่วนไหนสะกิดเขานะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ แทนที่จะพูดกับเขาดีๆ หรือว่าบอกกับเขาดีๆ ว่าตรงนี้มันเป็นที่ส่วนตัวของผมนะ คุณมานั่งตรงนี้ของผมไม่ได้ แล้วมันเป็นที่หวงห้าม แค่นั้นน่ะเขาก็รู้แล้ว เขาก็พร้อมที่จะไป แต่ทำไมอ่ะ เป็นฝรั่งนะคะ เมืองฝรั่งเนี่ยเขาใช้กิริยาของผู้ดีนะคะ เขามีมารยาทของผู้ดี เขาถูกสอนมาตั้งแต่เป็นเด็ก ตั้งแต่ยังไม่ทันเข้าโรงเรียนอนุบาลเลย พ่อแม่เขาก็สอนให้รู้จักกิริยามารยาท ว่าสิ่งไหนควรพูดสิ่งไหนควรทำและสิ่งไหนไม่ควรกระทำ แต่ทำไมอ่ะฝรั่งคนนี้เนี่ยถึงไปอยู่เมืองไทยแล้วลืมกิริยามารยาทที่บรรพบุรุษพ่อแม่สอนให้ เลยไม่ต้องเอาไปใช้ที่เมืองไทยด้วยนะคะทำไม เอาติดตัวไปด้วยนะคะ ถึงไปอยู่ที่ประเทศไหนเราก็ต้องได้ใช้มารยาทอันนี้นะคะ แล้วหนำซ้ำอ่ะ หนำซ้ำ ยังมีภรรยาเขานะคะออกมาพูดออกมาว่าให้กับคุณหมออีกต่างหากนะคะทั้งที่เธอเองก็เป็นคนไทยนะคะแล้วในเมื่อสามีน่ะไปด่ากับคุณหมอเหยียบหยาบคายเสียหายขนาดนั้นน่ะแถมยังไปเข้าข้างสามีอีกด้วยคุณมาดามแล้วคิดดูสิว่า คนน่ะมันจะเจ็บใจแค่ไหน แล้วลองคุณมาอยู่ที่เมืองนอกดูสิลองคนเมืองนอกเนี่ยมาว่าให้คุณน่ะเป็นโลโก้บ้างสิคะลองดูซิว่าคุณน่ะจะเจ็บแค่ไหน แล้วถ้าเกิดคนในประเทศอะเขาไปว่าให้คุณอะคุณก็มีสามีต่างชาติดิฉันเองก็มีสามีต่างประเทศนะคะแต่ดิฉันก็ไม่เคยเข้าข้างสามีเลยไม่ว่าสามีจะทำอะไรนิดๆหน่อยๆฉันก็จะคอยปรามอยู่ตลอดเวลาว่าสิ่งนั้นควรสิ่งนี้ไม่ควรแม้กระทั่งคำหยาบก็ไม่เคยที่จะ บอกสามีหรือว่าลูกๆให้ได้รับรู้สิ่งเหล่านั้นเลยเนาะนะคะแต่ทำไมเขากลับมาเข้าข้างสามีได้เป็นปรีเป็นขุยขนาดนั้นทำให้ สามีได้ใจที่จะทำอะไรกับคนไทยก็ได้มาเหยียบย่ำย่ำยีคนไทยเราซึ่งเขาเองก็เป็นคนไทยด้วยกันถ้าเขาย่ำยีคนไทยได้ขนาดนั้นก็เหมือนกับเขาย่ำยีเธอได้เหมือนกันด้วยนะคะแต่ทีเนี้ยเห็นไหมการกระทำที่เราทำออกไปแล้วอ่ะมันย้อนกลับเข้ามาสู่ตัวเรานะคะแล้วยัง แถมยังไปบอกอีกด้วยเนาะว่าเนี่ยฉันรู้จักคนโน้นคนนี้นะแล้วลูกฉันก็เป็นตำรวจไปดึงเขาเข้ามาข้องเกี่ยวทำไมนะคะในเมื่อเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นั้นนะเราไม่ควรที่จะเอาเรื่องใหญ่โตมาเป็นส่วนรวมเลยแล้วในที่สุดทุกวันนี้ก็กลายเป็นเรื่องส่วนรวมเข้าไปแล้วนะคะคุณหมอทานดาวเธอคุณพ่อเธอเยี่ยมมากๆยอมรับว่าคุณพ่อของคุณหมอเยี่ยมมากๆเป็นกำลังใจค่ะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับคุณหมอนะคะแล้วก็ สู้ต่อไปนะคะคุณหมอคนไทยทั้งประเทศน่ะ เขาพร้อมที่จะสู้ไปกับคุณหมอเลยล่ะนะคะเขาเป็นกำลังใจให้กับคุณหมอกันทุกคนเลยแล้วเป็นยังไงอะตอนนี้ทั้งภูเก็ตค่ะทั้งภูเก็ตลุกขึ้นมากันหมดเลยมาขับไล่มาดึพร้อมที่จะอะไรอะ เรียกร้องสิทธิ์ของความเป็นคนภูเก็ตให้กลับคืนมาแล้วก็เรียกร้องสิ่งที่ถูกต้องเรียกร้องสิ่งที่เป็นของคนภูเก็ตในเมื่อก่อนนี้น่ะแล้วก็จะให้กลับมาอยู่ในทุกวันนี้เหมือนเดิมเพราะอันไหนที่เป็นของคนภูเก็ตตรงนั้นก็จะต้องกลับมาเป็นคนของคนภูเก็ตเหมือนเดิมไม่ใช่ว่าคนต่างถิ่นเข้าไปอยู่หรือว่าฝรั่งมังค่าที่ไหนอ่ะเข้าไปอยู่แล้วก็แค่ไปเช่าบ้านเขาอยู่เท่านั้นไปเช่าวิลล่าอยู่ก็จะมาตีโพยตีพายว่าเป็นของตัวเองน่ะมันไม่ใช่นะคะมันไม่ใช่แล้วอย่าลืมเนาะว่าเราเนี่ยยิ่งเป็นคนต่างชาติเราจะไปอยู่ที่ไหนก็ตาม เราจะต้องทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนกับที่ตรงนั้นๆให้เขารักใคร่เราและเราก็จะได้อยู่ตรงนั้นนานๆไม่ใช่ว่าเมื่อเราไปอยู่แล้วไปตอนที่ ไม่มีอะไรพอมีอะไรเกิดขึ้นมาพอเรามีเงินมีทองเกิดขึ้นมาสักหน่อยเนี่ยเราก็อย่าไปตีตัวว่าเราอ่ะเก่งกว่าคนอื่นหรือว่าดีกว่าคนอื่นขนาดนั้นนะคะเที่ยวข่มคนไปทั่วมันก็ไม่ดีนะคะแล้วเป็นยังไงล่ะยิ่งขุดยิ่งคุยก็ยิ่งเจอยิ่งหาก็ยิ่งเห็นว่าเขาทำอะไรกับคนไทยไว้บ้างหลายๆอย่างนะคะอ่าแอดมินไม่อยากจะเอามาโชว์หรือว่าไม่เอามานะคะแค่เอามาคุยเฉยๆวันนี้เนาะหลายๆคนก็เห็นข่าวกันไปเยอะแยะแล้วว่าเขาทำอะไรอย่างไรบ้างกับคนไทยเราเพียงแต่มีอีกหลายๆคนที่เป็นกำลังใจอยู่เบื้องหลังให้กับคุณหมอนะคะให้กับคุณพ่อของคุณหมอแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าคลิปนี้เนี่ยเคสนี้เนี่ยทุกอย่างผ่านไปด้วยดีเนี่ยก็จะเป็น ตัวอย่างให้กับอีกหลายๆคนที่อยู่ประเทศไทยแล้วมาทำตัวแบบเนี้ยก็จะได้รู้ว่าบ้านเมืองของเขาไม่ใช่บ้านเมืองของเราที่จะมาทำตัวแบบนี้ก็ได้แล้วฝรั่งคนนี้เนี่ยเขาไม่ได้เป็นข่าวแค่ในประเทศไทยเท่านั้นนะเขาเป็นข่าวออกไปที่สวิตเซอร์แลนด์หรือว่าประเทศที่ดิฉันอยู่เนี่ยก็ยังมีข่าวนี้ออกมาเลยนะคะ แล้วเขาหลายๆคนก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ว่าด้วยว่าทำตัวไม่ดีเลยเป็นคนแบบนี้ได้ยังไงเป็นคนต่างถิ่นเข้าไปอยู่ในประเทศบ้านเขาจะไปขับไล่คนในท้องที่ประเทศเขาน่ะมันเป็นไปไม่ได้นะคะอันนี้เนี่ยเขาเข้าใจผิดแล้วล่ะนึกว่าตัวเองน่ะจะใหญ่ครับจนว่าตัวเองเข้ามาอยู่แล้วน่ะจะทำอะไรคนไทยก็ได้มันไม่ใช่หรอกเนาะนะคะถ้าคนอื่นเขาไม่ยอมเขาก็จะปล่อยไปแต่ถ้าวันหนึ่งขึ้นมานี่ไงคุณไปเตะหลังเขาคุณก็สะดุดตอจนได้จริงๆอ่ะเห็นไหมล่ะวันหนึ่งอ่ะคุณอาจจะทำโดยที่คุณไม่สะสะเทือนตรงไหนแต่วันนี้คุณเตะสะดุดน่ะคุณเจอตอใหญ่เลยอ่ะเห็นเป็นยังไงล่ะเห็นไหมล่ะคะคุณเจอซะถนัดเลยนะคะนี่อย่าหาเรื่องกับคนไทยนะคะเพราะว่าถ้าคนไทยอ่ะอ่ะ จะเอาเรื่องราวคุณขึ้นมาจริงๆอ่ะคุณก็จะต้องเจอดีแบบนี้แหละเนาะนะคะเอาเป็นว่าคุณหมออ่ะคนทั้งประเทศน่ะเป็นกำลังใจนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่กับช่อง Pa Duern Channel นะคะคลิปนี้ลาไปแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะลาไปแล้วสวัสดีค่ะ